เข้าทำอะไรคะ
วาดรูปสวยไหม
โชว์ผลงานให้ตาดูเหรอ อ่ะ มันมีอะไรบ้างเนี่ย อธิบายหน่อย
จะเป็นขี่ม้ากะฝนตก แล้วก็ สามา ก็เป็น น้ำอยู่ดี ก็มาเล่นจักรยาน มีก้อนหินเยอะ เหยียบแล้ว รถมัน รถ เสียอยู่ตั้ง หน้าการไฟแดงที่อยู่ บนสนามบิน ที่รถขับไป
จบยัง
จนเป็นหัว จนกากบาทก็มาเล่น X O X O ร
XO รอ
ใช่ จากนั้นก็ วงกลม พายุก็มาจอดรถคนที่ ปลิวไปที่อื่น แล้วไปบนหลังคา ที่สูงสุด รอ5 นาทีพายุพัดมา แล้ว ตรงนั้นซื่อมันน้อย
ตรงเนี้ยนะ
ไปด้วยปุ๊บ แล้ว เต้น เอ็กโอเสร็จอยู่บนหลังคาปุ๊บ รถก็เสียได้แล้ว
จบยัง ตบมือ